OPEN House เมาท์กันหน่อยปูเป้จะพาทุกคนมาบุกโรงถ่ายละครในตำนานที่ผลิตละครจักรจักรวงศ์วงและละครพีเรียดให้กับทางช่อง 7HD อาณาจักรโรงถ่ายละครสามเศียร และตอนนี้นะคะ
อุ้ยตกตีเธอตกใจวะ ที่อะไรเกิดอะไร เอางี้จริงๆเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าห
ทำไมมันต้องพูดก่อนนะ
นูส่งมาใหญ่มากจากบ้านสาย
โทษ
เดี๋ยวเรา
ทอง
เอาไป
งั้นพอว่าเราก็ต้องหายตัวมาไหม
ไม่เอา
และตอนนี้นะคะเราอยู่กับพี่หลุยพี่หลอดนะคะสอง big boss แห่งสามเศียรค่ะ จริงๆพวกหนูเรียกพี่หลุยพี่หลอดว่า big boss เลยนะคะแต่ว่ามี big กว่านั้นอีก
บิ๊กแม็ก
ผู้บังคับบัญชาข้างบนค่ะอันนั้น big big สุดเลยเราอยู่กันที่เรือนไทยนะคะที่เอาไว้ถ่ายละครหลายๆเรื่องเลย
ปกติแล้วเราต้องไม่นั่งอย่างนี้ใช่ไหม เราต้องนั่งกับพื้นเนี่ยพี่หลุยนั่งไง
มันยังไงไม่รู้ มันเรือนไทยไม่ไหวแล้วเดี๋ยวลุกไม่ขึ้น
หัวเข่า
อยากรู้นิดนึงไหนๆเราก็แบบเริ่มต้นคุยกันแล้วหนูอยากจะแบบว่าถามความรู้สึกของพี่หลุยพี่หลอดรู้จักกับหนูมาตั้งแต่เด็กอายุ15อะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ในรั้วสามเศียรจนทุกวันนี้หนูอายุ24แล้วเกือบ10ปีแล้วค่ะหน้าตายังสวยเหมือนเดิมไหมหรือสวยขึ้นกว่าเดิม
พี่หลุยนี่พี่ห ลุยเจอปูเป้ก่อนเลยด้วย
เดี๋ยว
ใช
นะ
่
ก็ยังสวยเหมือนเดิมยังน่ารักเหมือนเดิมดีไหม
ค่ะดีค่ะ
สวยขึ้น
เมื่อกี้สั่งให้พี่พูด
ดีค่ะ
สวยขึ้น
อย่างนี้ไว้ไม่ใช่เหรอก็พูดแล้วนะโอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ แล้วแบบว่าพัฒนาการของหนูล่ะคะในเรื่องของการแสดงละครหรืออะไรอย่างนี้
ก็ตอนนี้เรื่องที่กำลังออกอากาศอยู่นี่แบบเสียดายนิดนึงว่าไม่เห็นออกไปบู๊เขาเลย
อ๋อใช่ค่ะเพราะหนู
มีไปขอเขาไว้ป่ะขอไม่บู๊หรือเปล่า
ไม่จริงค่ะเพราะว่า
เราก็ตั้งใจดูผลงานของพี่ท็อปอ่ะเรื่องอะไรนะเรื่อง
ปล้นเหนือเมฆค่ะ
ปล้นเหนือเมฆ
ขอบคุณค่ะ
ละครสนุกมากนางเอกสวย
นางเอกคนเดียวนะคะที่สวย
ครับ ครับก็มีสองคนสวยทั้งสองคน ไปเหอะเดี๋ยวเขาก็ไม่ได้ไปไหนสักที
ค่ะ ได้ค่ะแล้วถามพี่หลอดพี่หลอด
พี่หลอดก็ไม่ตอบแล้วพี่ตอบแล้วพี่ก็พาออกนอกเรื่อง
คอมเมนต์หนูหน่อยได้ไหม
ที่เขาบอกงี้ก็บอกว่าปูเป้สวยขึ้นแสดงเก่งขึ้นนะครับแล้วก็ มี
พัฒนาการ
พัฒนาการที่ดีนะครับแต่จริงๆเลยเนี่ยอันเมื่อกี้เหมือนจะพูดเหมือนล้อเล่นนะแต่จริงๆก็เป็นอย่างนั้นละครเรตติ้งก็สูงมากด้วยนะ
โอ้ยขอบคุณค่ะขอให้สูงทุกเรื่องค่ะรับหนูแบบว่าเขาทำงานอีกได้นะคะหนูจะทำให้เรตติ้ง
ที่ปูเป้เล่นทุกเรื่อง ครับ
ต่องานเลยต่องาน
ปังๆทุกเรื่อง คือหนูอยู่มาแบบ 8-9 ปีแล้วคือไม่เคยมีใครเล่าจุดเริ่มต้นของคุณปู่ให้หนูฟังเลยคุณปู่ไพรัตน์สังวริบุตรนะคะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ย ละครพื้นบ้านเรื่องแรกคือเรื่องอะไรคะ
เมื่อสมัยก่อนแล้วนี่ยังไม่เกิดนะฮะพี่หลุยก็ยังไม่เกิดด้วยมั้งเริ่มสตาร์ทช่วงแรกที่เป็นช่องเจ็ดสีเนี่ย กำเนิดขึ้นเราก็คุณพ่อก็มาทำเช่าเวลาทำละคร แต่สมัยนั้นไม่เรียกละครเราเรียกหนังเพราะมันเราถ่ายทำด้วยฟิล์ม 16 มิลลิเมตรนะครับเรื่องแรกที่พ่อทำที่ช่อง7แล้วก็เริ่มใหม่ๆเลยของช่อง7เลยด้วยก็คือเรื่องปลาบู่ทอง ปลาบู่ทองเป็นเรื่องแรกนะแล้วก็หาโฆษณาพ่อบอกว่า หาโฆษณาเนี่ยมันใหม่มากเลยแล้วมันไม่มีโฆษณา
ค่ะ
ถ้าเป็นอย่างนี้อยู่อีก6ตอนเนี่ยนะก็คงอาจจะต้องขายบ้านเลย
สองตอนพี่ก็ไปแล้ว
<laughs> แล้วทำยังไงคะตอนนั้น
ตังหมด
ก็พอดีตอนที่6พอดีเลยมีโฆษณาเข้าหลังจากนั้นก็เลยอยู่ได้มาแบบบุดหวิดจากตรงจุดนั้น
ยาวเลยใช่ไหมคะ
นะครับ
ถึงปัจจุบันก็ถึง 50 ปียัง
แต่คุณพ่อ โอ้โห60
โอ้ย50ได้ไงพี่อายุ60กว่าแล้ว
50 กว่า 50 กว่า
เออ
ตั้งแต่พี่
บริษัทต้องเกิน60แล้วพี่อายุ62แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
คือตั้งแต่พี่หลุยพี่หลอดยังไม่เกิดเลย
ก็ถามก่อน
ก็ตอนนั้นเริ่มทำตั้งแต่ช่อง7เปิดใหม่ๆเลย
ตอนนี้ช่อง7ก็60ปีแล้ว
แต่ว่าสามเศียรเนี่ยจัดตั้งจดทะเบียนประมาณปี 2526 แต่โรงถ่ายลาดหลุมแก้วเนี่ยเดิมชื่อโรงถ่ายลาดหลุมแก้วนะตอนนี้เป็นโรงถ่ายสามเศียรจำไม่ได้ว่าซื้อปีไหนนะฮะแต่ว่าซื้อครั้งแรกนี่ก็เห็นพ่อเล่าให้ฟังว่า10ไร่
ค่ะ อืม
มันสมัยก่อนสตาร์ทที่10ไร่
สตาร์ทที่10ไร่
เราไม่มีอะไรเลยมีแต่ดินกับต้นไม้กับยุงแล้วก็มาค่อยๆไล่ทำทีละนิดเห็นพ่อบอกเงินก็ไม่ค่อยมี ก็เอาเงินที่เก็บเล็กผสมน้อยเนี่ยค่อยๆทำทีละจุดทีละจุดถ่ายหนังจากวงไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะจนกระทั่งเรือนเนี้ยเรือนที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยมันมาโด่งดังในเรื่องคู่กรรมนะฮะ
อืม
คนจะจำเรือนนี้ได้เพราะโกโบริคือพี่เบิร์ตมาน้องกวางมาถ่ายกันที่นี่คู่กรรมเรตติ้ง 40 นะฮะถ่ายที่เรือนไทยหลังนี้และก็ถ่ายจนถึงรอยรักรอยบาป
ใช่เรตติ้งสูงสุด อ๋อค่ะ
นะฮะเรือนนี้ โดยที่พี่ไม่รู้ไม่มีความรู้เรื่องเรือนไทยเลยพ่อเล่าให้ฟังว่า เราก็นึกว่าเรือนไทยมันจริงๆมันก็ใหญ่นะที่นี่แต่ปรากฏพ่อบอกไอ้นี่เขาเรียกเรือนเศรษฐไม่ใช่เรือนเศรษฐีนี่เขาเรียกเรือนชาวบ้าน
เป็นชาวบ้านเหรอคะ
ไอ้ที่เรานั่งอยู่เนี่ยคือเป็นเรือนไทยระดับชาวบ้านแค่นั้น พอเรือนเศรษฐีมันจะใหญ่กว่านี้อีกเยอะเลยนะมันจะมีแบบ
ใหญ่กว่านี้
เป็นโม
พื้นตรงกลางอะไรอย่างเงี้ย
อ
แม้เราก็เข้าใจผิดนะทำไมพ่อซื้อเรือนชาวบ้านมันไม่ซื้อเรือนเศรษฐีมาอะไรอย่างเงี้ยพ่อบอกเฮ้ยมันแพงนะอะไรอย่างเงี้ย
ืม จริงๆแบบหลังนี้อยู่มานานมากเลยแล้วก็ใหญ่มากๆเลยนะคะ
ครับ สามเศียรเนี่ยตั้ง 2526 แต่โรงถ่ายเนี่ยน่าจะมาก่อน ก็ลองนับดูว่ามันกี่ปีมาแล้ว
ตั้งแต่หนูยังไม่เกิดค่ะทุกคน
ปัจจุบันนี้มีประมาณ100ไร่นะครับจากตรงหัวเนี่ยไปถึงท้ายสุดมันรวมนาด้วยก็ประมาณ100ไร่
100 ไร่เดี๋ยวเราจะไปทัวร์
จากเดิม 10เท่า10ไร่กลายเป็น100ไร่
ก็คือ10 เท่า
10เท่าความสามารถของอาหลังความสามารถของอาหลังหรือคนเดียว
อนาคตจะขยายมากกว่านี้ไหมคะ ของคุณปู่ใช่ไหมคะสุดยอดค่ะพี่หลุยพี่หลอดคิดว่าละครพื้นบ้านเนี่ยมีเสน่ห์ตรงไหนคะถึงครองใจแฟนๆละครมาได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ครับ คือเดิมเนี่ยละครจากวงเนี่ยละครพื้นบ้านเนี่ยมันฉาย Prime time ตอนนี้นะมันฉายตอน
ตอนหลังข่าว
2 ทุ่ม ทุ่มหนึ่งหรือ2 ทุ่มพี่จำไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ฉายเหมือนละครกลางคืนตอนนี้เลย
ค่ะ
แล้วประมาณปี28เขาย้ายจากเวลากลางคืนมาลงมาเป็น
ตอน
มาเป็นตอน
ตอน
เช้าเสาร์
เช้า
เช้า
อาทิตย์
ซึ่งเวลาเดิมตอนนั้นน่ะคนตื่นขึ้นมาเด็กตื่นขึ้นมาก็จะมีแต่การ์ตูน
ก็คือ คุณพ่อก็บอกว่าถ้าจะสู้กับการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ยเด็กไทยเนี่ยน่าจะดูเด็กไทยด้วยกันเองมากกว่าหลังจากนั้นพ่อก็ทำเรื่องสี่ยอดกุมารเป็นครั้งแรกตอนนั้นเอาเด็กมาเล่น4คนเลยก็ได้รับความนิยมจากตรงนั้นเลยแล้วก็มีน้าผีก็เรื่องแรกจากเรื่องสี่ยอดกุมารเนี่ยโดยเขียนบทโดยคุณวานิชจรุงกิจอนันต์
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งคุณวานิชเนี่ยเป็นกวีซีไรต์ในยุคนั้นนะครับตอนนี้ท่านเสียไปแล้ว
อืมค่ะ
เขียนระหว่างคำพูดระหว่างเด็กกับน้าผีได้น่ารักคนก็รู้จักน้าผีมาตั้งแต่บัดนั้น
โอ้โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยเฮ้ยไม่ไหวแล้ว
นาผีหนีแล้วหนีเข้าไปในอุโมงค์นั่นเลย
โอ้โอ้ไม่ไหวเหนื่อยอย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไปในอุโมงค์พระกุมารนะผีมีเรื่องจะบอก
ตกตอนนี้ไม่ทันแล้วนะผี
หลังจากนั้นเรตติ้งเนี่ยจริงอย่างที่ทางคุณพ่อคิดไว้ก็คือที่ถามว่าเสน่ห์ของละครจักรวงศ์คืออะไร ก็คือความเป็นไทยนี่เองที่เป็นเสน่ห์เพราะว่าคนไทยเราเนี่ยมันก็จะดู ของที่เป็นไทยๆเรากันเอง
ใช่ค่ะตั้งแต่เด็กอะหนูตื่นเช้ามาเสาร์อาทิตย์หนูก็จะตื่นมาดูแล้วหนูก็เป็นแบบแฟนคลับพี่หนำเลียบหนูยังเห็นว่าเป็นยักษ์ตั๊กแตนอย่างเงี้ยหนูก็จำได้
ครับ อืม อ่า
<laughs> และหลายตัวละครสังทองหนูเองก็ดูมาตั้งแต่เด็กแล้วแบบพอจุดหนึ่งที่แบบได้เข้ามาอยู่ในรั้วสามเศียรอะ จริงๆหนูก็แบบภูมิใจในตัวเองมากเพราะว่ามันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยนี่คือแบบว่าสิ่งที่แบบเราดูทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์แล้วเราแบบตัวหนูเองได้มาอยู่ตรงจุดนี้อะไรเงี้ย
แล้วก็ ละครจักรวงศ์เนี่ยจะเป็นอะไรที่ดาราเด็กอย่างเงี้ยนะครับ เล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆโตเป็นหนุ่มเป็นสาวนะแล้วก็จะมีดาราเด็กรุ่นใหม่ๆเล่นไปเรื่อยๆก็โตเป็นหนุ่มเป็นสาว
บางคนสาวเลยก็มีมาถึงปั๊บสาวเลย
อย่างน้องกบ
เป็นหนุ่มๆอยู่ดีมาถึงสาวเลย
อย่างน้องกบนี่มาเล่นตอนแรกนี่ก็ยัง12 10 เด็กมากอะ
เด็กครับเด็กครับ รุ่นเก่าๆขวัญเล่นปะ
อย่างมีหลายคนอย่างน้องที่เล่นครับแล้วมีพิงกี้น้องพิงกี้แล้วก็
พิงกี้หยาดเล่นปะ
เล่น
น้องหยาดใช่ไหมหยาดบีมาติกาเงี้ยมันก็เล่นนะก็เล่นมาหมด
ใช่ไหมคะ อ๋อใช่ค่ะ
ก็คือเหมือนกับว่าตัว
หลายเรื่อง
ละครพื้นบ้านเนี่ยจะเป็นอะไรที่ สมัยก่อนเรานิยมที่จะใช้ดาราใหม่ๆด้วยเราไม่ใช้นักแสดง
มาฝึกความอดทน
ฝึกความสามารถใช่ไหมคะ
ฝึกความอดทน
อดทนตรงไหนเหรอฮะ
<laughs>
<laughs> ใครดึก
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับสามเศียรยุคพัฒนานะ4
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเดี๋ยว
ทุ่มเลิกครับ
4 ทุ่มก็เลิกเหมือน
สี่ทุ่มเลิก
มาเล่นกันเยอะๆนะครับ
ปกติ
เมื่อกี้พูดถึงเสน่ห์ของละครพื้นบ้านของเราแล้วใช่ไหมคะ อันนี้จุดเด่นค่ะ จุดเด่นของละครพื้นบ้านคือมองปุ๊บแล้วต้องเป็นแบบของค่ายสามเศียรเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ความเห็นของพี่นะเราไม่รู้ว่าคนดูคิดยังไงแต่ว่าส่วนตัวคิดว่าเนื่องจากเราทำมานานพ่อกับน้องหลอดทำต่อเนื่องกันมานานที่เห็นเป็นหลายสิบปีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำมาก่อนใครแล้วก็ทำมานานเหมือนน้ำยาอุทัยอะไรที่มันคนมันคุ้น
ค่ะ
แล้วขอโทษนะไปทำอย่างอื่นถ้าไปปรับรสมันสักนิดนึงใกล้แล้วอันนี้ มันของจริงต้องเป็นอย่างนี้ คือจริงๆเขาเห็นเรามานานเราทำมานานตั้งแต่เริ่มต้นบุกเบิกมาอะไรอย่างเงี้ย ตรงนั้นเสน่ห์ก็เลยกลายเป็นแบบเหมือน industry standard ไปว่าต้องเป็นอย่างนี้นะ title ต้องเป็นอย่างนี้แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่มันก็แล้วแต่นะฮะอีกเรื่องหนึ่งสมัยโบราณเนี่ยสมัยพี่นั่งดูงานของคุณพ่อทำ ปลาบู่ทองสมัยที่เป็นฟิล์มเป็นอะไรต่างๆเนี่ยมันมีความละมุนละไมมากนะ คนแก่สมัยนั้นเด็กสมัยนั้นนั่งดูแล้วน้ำตาไหลตามมันมีความเป็นไทยสูงมันมีความละเอียดอ่อนมาก
ค่ะ
นะ อันนั้นอ่ะมันเป็นเบ้าหลอมมาผสมผสานพี่หลอดเข้ามา adapt เรื่องการใช้เทคนิคอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
มันผสมกันลงตัวกลายเป็นละครสามเศียรปัจจุบันนี้
ค่ะ
จากเดิมที่มันเป็นละครที่มันเป็นมีเกร็ดของชาวบ้านของ วัฒนธรรมไทยการกินอาหารการเป็นอยู่ความเป็นอยู่เราก็ไม่ได้ไป create อะไรนะก็เราก็ทำตามนั้นแต่ทำให้มัน
ค่ะ
dramatize มันให้มันสนุกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นการผสมผสานกันระหว่างตรงนั้นอ่ะความโบราณความละมุนละไมกับ รุ่นใหม่ที่พี่หลอดเขาทำเนี่ยนะฮะมันออกมาเป็นสามเศียรซึ่งลงตัว
จริงแล้วก็คือนิทานน่ะนิทานไทยนิทานไทยก็คือคนโบราณที่แต่งกันไว้เล่าต่อๆกันมา
ค่ะ
การเล่าต่อๆกันมาเนี่ยนอกจากเล่าต่อๆกันมาแล้วหรือจะเล่นเป็นลิเกแล้วก็เขียนเป็นการ์ตูนสมัยก่อนก็จะมีเขียนเป็นหนังสือวัดเกาะ
ค่ะ
หนังสือวัดเกาะก็คือเล่มละสตางค์สมัยเก่ามากๆแล้วก็เล่มบางๆเนี่ยนะครับก็ออกมาเล่มหนึ่งแล้วคนก็มาอ่านต่อเป็นหนังสือคำกลอนเงี้ยก็เล่าเป็นนิทานเป็นนิทานกลอนมาเรื่อยๆไม่ได้มีแค่เท่าที่เห็นอยู่ในที่สามเศียรสร้างเท่านั้นนะครับยังจะมีนิทานเราเรียกเทพนิยายไทย
อีกเยอะ
นะครับของนิทานวัดเกาะ
จริงๆนัชชานะเล่มนิดเดียว
ค่ะ
มาทำเป็นละครเนี่ยโอ้โหมันขยายมาตั้งแต่แล้วคุณพ่อก็จะเป็นคนที่เอาแกนแค่นี้ มาแล้วขยายก็จะทำเป็นทรีทเมนต์ออกมา กี่สิบตอนบางเรื่องถึง100ก็มี
ครับคุณพ่อเนี่ยอายุเยอะก็จริงนะแต่ว่าอย่างทำสังทองอย่างเงี้ย
สังทอง 110 ตอนค่ะ
คุณพ่อก็จะบอกว่าเขยเนี่ยเขยสมัยก่อนก็จะเป็นเขยไทยเขยประเทศใกล้ๆกันเงี้ย
ใช่ค่ะ
นี่มีเคยแขก
แต่เนี่ยมีเขยฝรั่ง
เคยฝรั่ง
เขยฝรั่งไม่เคยมีอย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะมีเคยอินเดียเคยแขกทุกวันนี้อาณาจักรเราใหญ่มากพี่หลุยพี่หลอดแบ่งหน้าที่กันยังไงในการบริหารคะ
ไม่เคย
คือเดิมเนี่ยมันไม่ใช่แบ่งหน้าที่กันนะพูดกันตรงๆภาษาคนคือต่างคนต่างทำแยกเป็นดาราวิดีโอแยกเป็นดีด้าแล้ว สามเศียรเนี่ยยังไม่มีนะแล้วคุณพ่อมาทำโรงถ่ายแล้วพ่อก็ค่อยๆมาทำพอทำไปทำมาปรากฏว่าเรามาดูอ้าวเฮ้ยเราทำฉากอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ยังอยู่ในนี้มันก็ไม่หายไปไหนเราก็เริ่มนิยมมาถ่ายทำที่นี่นะแล้วก็ ต่างคนต่างทำงานเวลาเราทำงานเราแข่งกันพี่แข่งกับน้องน้องแข่งกับพ่อพ่อแข่งกับพี่อะไรเงี้ยเราแข่งกันเต็มที่เวลาทำงานแต่ว่าเวลาถึงเวลา จำเป็นปั๊บเวลาที่จะต้องทำงานด้วยกันเราจะรวมตัวกันทำ นะรายการที่เราทำรวมตัวกันก็ประเภทพวกทำเรื่องอะไรนะ
ก็
นางเสือง
นางเสืองละครวันพ่อนะครับนางเสืองก็เป็นละครที่เทิดพระเกียรติแล้วก็มีความยากอยู่ตรงที่ว่าดาราเนี่ยต้องร้องเป็นเพลงเวลาพูดกันเป็นละครเทิดพระเกียรติตอนนั้นก็มารุมกันทำนะครับมีตอนช่วงคู่กรรม
เทิดพระเกียรติ
ที่ตอนที่ระเบิดลงสถานีรถไฟอันนั้นคนหมดบริษัทดาราวิดีโอหมดบริษัทดีด้าหมดบริษัทสามเศียรไปเนี่ย
มาช่วยกัน
10 กว่ากล้องนะครับ พี่หลอดไปอยู่ตรงรถไฟอ่ะแล้วพอมันระเบิดใช่ไหมควันเนี่ยจมูกเนี่ย <laughs> ดำดำดำเขม่าวควันอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดีนะครับเวลาที่มาช่วยกัน
ค่ะแล้วแบบว่าอนาคตมีรวมตัวกันทำอีกไหมคะโปรเจกต์
มีตลอดอะมีตลอดก็ มีโอกาสเมื่อไหร่เราก็จะรวมกัน
ธรรมดาแข่งกัน
สนุก
ทำอะไรแข่งกันคะแข่งกันเรื่องอะไรบ้างคะ
ธรรมดาก็ต้องพยายามทำเรตติ้งทำให้คนให้สนุกเนี่ย
ก็ทำงา นแข่งกันกิน
ที่ลงถ่ายเนี่ยนะพี่หลุยกับพี่หลอดเนี่ย ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยนะคุณพ่อทำ
พวก
ค่ะ
และทุกวันนี้คุณพ่อก็อายุมากแล้วก็ยังเป็นคนทำอยู่ทำยังไงคุณพ่อก็จะมีกล้องวงจรปิดหมดทุกจุดเลยเนี่ย
เราไม่รู้เรื่องเลย
ทุกจุดใช่ค่ะ
ตอนนี้เขาก็ดูเราอยู่นะ
เขาก็ดู
ใช่ค่ะเจอเนี่ยคุณ
นะ
กล้องยังไม่หันมา
สวัสดีครับ
คุณพ่อก็จะโทรไปสั่งทีมงานว่าตรงนี้ทำฉากอย่างนี้นะอย่างนี้อย่างนี้
แต่โชคดีว่าไม่ได้ติดไมโครโฟนไว้นินทาได้นิดหน่อย
มี
ได้ใช่ไหมคะ
ตีตาบีไมโครโฟน
หนูสงสัยมาตลอดเลยว่ากล้องติดเสียงหรือเปล่า
แต่นี่ติด
ติดเสียงติดเสียง
อันนี้ติดว่ะ
ติดเสียง
อันนี้มีใช่ไหมคะ <laughs> แล้วก็มีบริษัทของพี่หลุยของพี่หลอดด้วยก็คือดีด้าวิดีโอโปรดักชั่นแล้วก็ดาราวิดีโอใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้พี่หลุยพี่หลอดจะทำสไตล์ละครเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
สมัยพี่เนี่ยกับพี่หลอดเนี่ยทางช่องเขาต้องการจะแยกให้บริษัทเนี่ยใครตามถนัดคนดูสมัยนี้อาจจะนึกไม่ออกว่าจริงดาราวิโอดีด้าเราทำหนังบู๊มาก่อน
เรื่องอะไรคะ
โอ้พี่เอาเจตลินกับอ่ำมาเล่นเพชรตัดเพชรพี่หลอดทำไอ้นี่ไอ้
ผมแฝก
คมแฝกเราสองคนโคตรบู๊เลยแต่หลังๆเราไม่ทำมันแพง <laughs> แล้วมันเหนื่อยก็เลยให้พี่เวอร์เขาเหมาไปเลย
<laughs> ก็เลยเปลี่ยนสไตล์มาเป็นดราม่า
ใครเอาไปก็เอาไปเพราะมันเหนื่อยใช่ไหมจริงจริงเราทำมาเยอะฮะไม่อยากจะรู้เหมือนกันแถวนี้ถ่ายเรื่องอะไรบ้างละครคืน
นะคะแล้วก็ ใช่ถ่ายเรื่องอะไรบ้างคะหนู
แหมเห็นไหม
ขอเดาเรื่องหนึ่งคืนหัตถาของพิภพ
ใช่คือถาเขาไม่พบนี่ถ่ายที่นี่ก็สมัยนั้นมีคุณปรียนุชพวกเด็กรุ่นนี้นะพวกนัทมีเรียคราวเดียจักรพันธ์อะไรคือถาไม่พบรุ่นนั้นน่ะ
ค่ะ
ก็ถ่ายกันที่เรือนไทยเนี่ย สายโลหิต
สายโลหิตก็ถ่ายนะคะ
สองฝั่งคลองรัตนโกสินทร์นางทาสมนต์รักลูกทุ่ง
อ๋อมนต์รักลูกทุ่งก็ถ่ายตรงนี้
ฮะมนต์รักลูกทุ่งกับสายโลหิตเนี่ยถ่ายปี 2538 ทางเจ้ามีเรื่องอะไร
หนังเช่าทุกเรื่องเลยครับก็ถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับบ้านอมาตย์หรือว่าจะเป็นชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องใช้ทางด้านนี้
ค่ะ เรือนไทยตรงนี้คือ signature เลยค่ะ100
อืม
ไร่ของเรานะคะจะทัวร์กันหมดไหมเดี๋ยวเราไปชมสถานที่ในโรงถ่ายสามเศียรกันเลยค่ะ เข้าสู่ช่วงทัวร์อาณาจักรสามเศียรนะคะทุกคน
ไป นำเสนอนะครับละครที่แบบว่าคนรอติดตามเลยอะ นี่
ตรงนี้
พี่หลุย
อ๋อรอยรักรอยบวบ
รอยบาปค่ะ
รอยบาป
รอยบาปนี่
อันนี้สร้างใหม่เลยใช่ไหมคะ
ทำขึ้นมาใหม่ครับ
ทำขึ้นมาใหม่ทั้งหมดนะคะทุกคนนี่
เดิมมันจะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นต้นไม้เป็นอะไรอย่างเงี้ยกระท่อมพวกบ้านพวกนี้ก็คือคุณพ่ออนุมัติให้สร้างขึ้นมาใหม่หมดเลยเป็นเรือนธาตุฮะตรงนี้เป็นเรือนธาตุ
อ๋อจะได้ feel เหมือนแบบว่า เป็นแบบพีเรียดไงเป็นสมัยก่อนเงี้ยค่ะเพราะว่า
นี่นะฮะ ตบกันแถวๆเนี้ยเหรอพี่หลุย
ครับ ฆ่ากัน
โอ้โหมีฆ่ากันด้วย
คลอดลูก
มีค่ากันด้วยเหรอคะ
มีครับ รอยรักรอยบาปนี่มีฆาตกรเยอะ
ต้องรอติดตามนะทุกคน
ตรงนี้ก็จะเป็นป่าใช่ไหมจำได้ไหม
เขาก็จะเรียกแบบป่าช้าบ้างหรือไม่ก็เป็นป่าแบบว่าตามหากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไอ้ต้นทางขวานี่นะครับในเรื่องรอยรักรอยบาปแต่เดิมเนี่ยคือต้นงิ้ว
อืม
แล้วสิ่งที่เราทำก็คือ ต้องเอาเรเส้นเนี่ย ฉาบขึ้นไปครึ่งหนึ่งเห็นป่ะฮะแล้วทำ
แหลมแหลมเหรอ
เห็นค่ะ
เป็นต้นเดี๋ยวสิจำชื่อต้นไม่ได้ด้วยถ่ายเสร็จไป
ต้นงิ้ว
แล้วข้างบนยังเป็นต้นงิ้วอยู่เหมือนเดิม
อ๋อ
แล้วเราไปทำเทคนิคกันนะครับต่อขึ้นไปจนจบแต่จริงๆเวลาถ่ายทำเราทำแค่ครึ่งเดียว
ทำ แต่ เหมือนมากเหมือนมากค่ะเหมือนต้นไม้จริงเลยข้างนอก
ตอนแรกไม่เหมือนเลยนะต้องมาพ่นสีพ่นอะไรกันอุตลุด
ตัวนึกว่าต้นไม้นะเนี่ยไม่รู้หรอกไม่ทัน
ที่เหมือนของจริงเลยค่ะ
และของเดิมข้างในก็คือต้นงิ้วเห็นป่ะ
สังเกต
ต้นงิ้วข้างบน
เออใช่ใช่ใช่มีหนาม
แล้วเราทำโอบไว้เฉยๆแถวนี้หลุมศพทั้งนั้นนะครับรอยรักรอยบาป <laughs> มาแล้วยังกลัวอยู่เลยจริงๆไม่มีนะ
โอ้ยต้องรอชม
ตรงนี้คืออะไรคะพี่หลอด
ทำฉากขึ้นป้อมปางบันครับ
อ๋อ
ป้อมปังบันนะ
ป้อมปางบันนี้ก็ ไปสั่งอิฐแบบโบราณมาแล้วก็มาก่อสร้างนะครับ
แถวนี้ผีดุนะฮะ หลุมศพบ้างป้อมบ้างแถวนี้ตายกันเยอะ
ระวังโด นผีหลอกนะคะทุกคน เมื่อกี้พี่หลอดบอกว่าตรงนี้คือโรงสีข้าวนะคะ
ไอ้นี่กดเทปอะครับ ครับคือที่เนี้ยเราทำนาด้วยแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นโรงสี เราก็จะสีข้าวเองแล้วข้าวก็มาใช้ในกองถ่ายเราทานข้าวกัน
ลงสีนี่ไม่ทราบสีอะไรครับ
สีข้าวฮะ
เอาสีข้าว
ที่มีสีอะไรฮะ
สีขาวขาว
ดูก็สีขาวอยู่นะ
อ๋อสีขาวอันเนี้ยนะครับเป็นบ้านโบราณจริงนะครับอยู่มานานมากแล้วคุณปู่
ถ่ายมาตั้งแต่เรื่องอีสา
ก็เร็วๆนี้จะบูรณะให้ดูใหม่ขึ้นมา
ค่ะ เคยเจอไหมคะพี่หลอด
มีเคยเจอ
จริงเหรอคะ
ดาราเคยบอกตอนกลางคืนนะเหมือนมีคน
พี่หลอดชอบเจอผีอยู่เลย
มาเดินมานั่ง
<laughs> พี่แบบไม่เคยเจอเลย
ไม่เคยเจอนะคะและเรื่องนี้อะคะคือ
เรือนนี้นะคุณปู่เขาสร้างแบบว่าเป็นบ้านริมน้ำมีห้องแอร์ด้วยเนี่ย แต่ไม่มีใครเข้ามาถ่ายสักที
ยังไม่เคยเข้าไปเลยค่ะ
นู่นคนที่เพลินคือคนนู้นดูขับแล้วมาสนุกอย่าง
<laughs>
อันนี้เราเรียกเป็นชื่อป้อมอะไรคะ
ป้อมปางบัน
ป้อมปางบัน
จริงๆก็คือป้อมธรรมดานี่เลยครับคุณปู่ก็สร้างไว้แต่ว่าพอดีไปถ่ายป้อมปางบันระยะหลังก็ถ่ายต้นตาลคู่เนี่ยก็เป็นป้อมปางบัน
อืม และตรงนี้นะคะคือฉากสำคัญในชีวิตปูเป้เลยนะทุกคน ฉากเลือกคู่ค่ะ
เหรอ
หนูอยากจะบอกว่าการที่หนูแบบเสี่ยงพวงมาลัยโยนไปให้ผู้ชายเนี่ยหนูคุ้มมากเลยนะรอบนั้นนะคะ
อ้าว
เพราะหนูได้ผู้ชาย2คน
โอ้โห
กลางวันหนูได้เป็นพี่เงาะป่ากลางคืนหนูได้เป็นพระสัง
โลภมากนะเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะได้ผู้ชายเยอะๆให้มาเสี่ยงแถวนี้
ให้มาโยนตรงนี้นะ
ใช่ค่ะให้มาเสี่ยงพวงมาลัยแถวนี้เพราะคุณ
มาได้เลยนะครับลงถ่ายลาดหลุมแก้วเดี๋ยวเก็บตังค์คนละ20
เดี๋ยวหนูจะเสี่ยงให้พี่หลุยกับพี่หลอดรับนะคะ
โอ้ยไม่กล้ารับแล้วลูก
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นฉากสำคัญสำคัญละครหลายเรื่องเลยที่มาถ่ายทำนะคะนี่แล้วก็เป็นกำแพงวังยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะคะทุกคน เอาละค่ะทุกคนโซนด้านนี้นะคะก็จะเป็นโซนในภาษาพวกหนูเรียกคุ้มปอบแต่สำหรับพี่หลุยพี่หลอดเรียกอะไรคะ
ปอบผีฟ้า
อ๋อ
คุ้มปอบผีฟ้า
คุ้มปอบผีฟ้า
เวลาจะถ่ายละครจากวงนะครับแถวๆนี้เราก็บอกมาที่คุ้มปอบ
แล้วตรงนี้เนี่ย location ตรงนี้เราถ่ายละครอะไรกันบ้างคะแต่ถ้าปอบผีฟ้านี่ก็คือเรื่องหนึ่งใช่ไหมคะพี่หลุย
เยอะมากเลยอ่ะ ก็มันชื่อคุ้มปอบ
คุ้มปอบใช่
มันต้องปอบผีฟ้าเนี่ย
ก็ปอบผีฟ้าก็ถ่ายที่นี่เลย
ที่นี่ครับ
จริงๆหนูดูเรื่องนี้ทันนะคะ
แล้วบางทีถ่ายละครพีเรียดอยู่ไอ้หนังเจ้าก็มาขโมยต่อ แบบแย่งกันนะระหว่างพีเรียดกับหนังจาก
เป็นตำหนักยักษ์บ้างอะไรบ้างอันนี้หนู
วงบอกเข้าข้างในอะไร ผีบ้างยักษ์บ้างอะไรอยู่ในนี้แหละ
<laughs> ตั้งแต่ยุคอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย production ในการถ่ายทำมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างคะ
ถ้าเป็น production ทางด้านฉากอ่ะก็มีปรับเปลี่ยนกันตลอดเวลานะเราก็จะมีการเปลี่ยนว่าเรื่องนี้เราถ่ายเฉพาะตรงนี้เรื่องนู้นถ่ายตรงโน้นเนี่ยมันจะไม่ซ้ำกันในแง่ของ production ละครจากวงเนี่ยมันเป็นนิทานมันเป็นจินตนาการเราก็เลยจะต้องมีเกี่ยวข้องก็คือคอมพิวเตอร์กราฟิกฮะ คอมพิวเตอร์กราฟิกก็จะมาใส่อยู่ในช่วงที่เป็นจินตนาการความเป็นจริงมันเกิดไม่ได้ก็เราก็พัฒนา CG ขึ้นเข้าไปเรื่อยๆแต่ก็ไม่ได้เป็น CG เอามานำเรื่องอะไรนะครับตัวหัวใจของเรื่องต่างหากที่พวกเราพยายามสร้าง
หนูเชื่อว่าทั้งพี่หลุยพี่หลอดแบบทำละครมาเยอะมากๆมีละครไหนที่แบบทัดใจไหมคะสักเรื่องหนึ่ง
ลึกๆนะไม่ได้หมายความว่าอะไรนะโยม ใช่ใช่ใช่เรื่องนี้เรื่องอะไรนะ เรื่องอะไรนะดาบเจ็ดสีป่ะ
โอ้ยคิดถึงโอ้ย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องสังทองเรื่อง
<laughs> เสียใจแล้วไหมเนี่ย
สั่งทอง
สังทอง สังทองก็เป็นหนึ่งในละครที่ชอบแต่จริงๆแล้วถ้าถามพี่ก็คือละครที่คุณพ่อเคยกำกับไว้คุณปูหลังเนี่ยเคยกำกับไว้เรื่องแรกก็ปลาบูทอง
ปลาบูทอง
แต่ว่าเราก็ต้องรักพ่อเรามากกว่าใช่ไหมก็ ละครที่พ่อกำกับแม่งเนียนกว่าว่ะ
อืม
คือมันดูเป็นไทยๆแล้วมันละมุนละไมมากแล้วแต่ของรุ่นใหม่เนี่ยที่พี่หลอดมารับผิดชอบเนี่ยมันก็ได้ลักษณะไฮเทคนะมันก็ได้เรื่อง CG เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ก็คุณพ่อก็ถือเป็นอาจารย์เป็นครูเราด้วยแล้ว
ถามว่า
ใช่ครูหนู
ก็
ชอบเรื่องอะไรก็ปลาบู
ด้วยค่ะ
ครับ
ทอง
ปลาบูทอง
แล้วก็สังทอง
เหมือนกันเลย
เฮ้ยขอบคุณค่ะชอบนางเอกด้วยไหมคะ
โอ้โหนางเอกชอบมาก
ก็คือว่าละครจากวงที่เป็นเรื่องที่คนรู้จักหลักๆเลยเนี่ยก็จะมีปลาบู่ทองแก้วหน้าม้าสียอดกุมารขวัญฟ้าหน้าดำอย่างเงี้ยนะก็โดยหลักๆพิกุลทองเงี้ย
พิกุลทอง อุทัยทอง
อุทัยเทวีค่ะ
แต่ว่าปัจจุบันเนี้ย คุณพ่อก็อยากจะให้เราสร้างเรื่องใหม่ๆซึ่งเป็นเรื่องเก่านะครับเรื่องจริงๆของคนไทยเราเรื่องพื้นบ้านเราเนี่ยยังมีอีกเยอะมาก200กว่าเรื่องแต่ในทุกๆ10ปีหรือ10กว่าปีอย่างเงี้ยเราจำเป็นจะต้องมาสร้างอย่างปลาบู่ทองแก้วหน้าม้าอย่างเงี้ยเพราะเด็กที่เกิดมาใหม่เนี่ยเขาจะโตไป10กว่าขวบเงี้ยเขาก็จะได้พบกับเรื่องนิทานพื้นบ้านของไทยเรื่องสำคัญสำคัญหลักๆ
ก็คือเด็กๆก็จะได้แบบว่ารู้จักเรื่องพื้นบ้านของไทยด้วยแล้วก็ได้เห็นวัฒนธรรมรวมถึงประเพณีต่างๆด้วย
ใช่ครับถึงเวลาที่เรื่องหลักๆพวกนี้จะต้อง วนกลับมาแต่ว่าเราก็คงเรื่องเอาไว้พัฒนาทาง production เนี่ยเพิ่มเข้าไป
ทุกคนก็เลยได้เห็นความแตกต่างจากเวอร์ชันที่แล้วกับเวอร์ชันปัจจุบันโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปดู location อื่นๆอีกนะคะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
นี่เราจะเดินทางใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราจะไปทางเรือสำเภาไหม
โอ้งั้นเราแบบว่าหายตัวไป
<laughs> มีเรือสำเภา
ขอหายตัว
ได้ไหมคะ
อยู่ทางด้านนู้นด้วย
ไปขอหายตัวไปดีกว่าเร็วกว่า
หายตัว
อ้าวเหรอ
หายตัวแบบเอา
เอาอย่าง3 4 กระโดด
บิน
หนึ่ง
เลยไหม1 2 3
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
อันนี้ก็จะเป็นหน้าเมืองที่เวลามีตลาดเนี้ยจะเห็นได้ว่า
ใช่
บ้านตลาดจะวางอยู่ตรงนี้เวลาถึงเวลาก็เอาไปตั้งขายของหน้าเมืองขวามือเนี่ยเป็นบ้านเขาเรียกบ้านเจ้าพ่อใช่ไหมพี่หลุย เนี่ยก็เป็นบ้านแบบเวลาเป็นบ้านเจ้าพ่อเราก็จะมาใช้ที่เนี่ย
อันนี้เป็นไม้ใหม่สุดกี่สิบล้านไม่รู้คุณพ่อซื้อมาแพง
ดูตัวเสาอ่ะตัวเสาต้นมันจะใหญ่ๆ
ไม้มันแพง พ่อเขาเป็นคนใจถึง เขาไปเห็นบ้านใครเขาชอบเขาบอกซื้ออยู่ดีก็มาโผล่ลาดหลุมแก้วเฉยเลยทั้งหลัง
ส่วนทางนี้ก็คือเป็นวิหารพ่อตั้งชื่อว่าวิหารดาวลอยดาวลอยเป็นอยู่บนฟ้าอะไรเงี้ยเพราะเรามีพระธาตุอยู่ข้างบนซึ่งเราจะบูชากันวันนี้ก็เป็นวันสำคัญที่จะต้องมาบูชา
ไม่ใช่พระธาตุนะน้องหลอดเป็นพระบรมสารีริกธาตุ
พระสารีริกธาตุ
ป่ะเดี๋ยวเราไป ไหว้ขอพร พระบรมสารีริกธาตุกันนะคะ และที่สำคัญคือตรงนี้เป็น location ที่ถ่ายละครหลายเรื่องมากๆเลยตอนนี้กำลังถ่ายทำเรื่องอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ก็คือดาบเจ็ดสีครับดาบเจ็ดสีก็จะถ่ายที่นี่นะครับ
อ๋อ ที่คุณผู้ชมเห็นทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์นั่นก็คือตรงนี้นะคะในเรื่องละครดาบเจ็ดสี
แล้วก็ถ้าเป็นละครธรรมดาที่ถ่ายทำไปเพิ่งติดกล้องไปก็เรื่องขวัญล่าแล้วก็เรื่องแม่จอมขวัญสองเรื่อง
อ๋อ
เหมาแล้วเกินนะเรื่องขวัญขวัญเนี่ย
<laughs> ขวัญหมดเลย
ขวัญล่าจอมขวัญ
ขวัญเอ้ยขวัญมาละคะ
มีคนเคยมาถามพี่นะ ว่าเฮ้ย พี่หลุยไอ้สามเศียรเนี่ยมันเศียรมันอะไรเหรอมีถามหลายคนไหนๆก็มาถามแล้วถึงสามเศียรแล้วก็ขออนุญาตอธิบาย พี่เองก็ไม่รู้นะก็ต้องไปถามคุณพ่อพ่อเป็นคนตั้ง เราก็นึกว่าพ่อตัวพ่อเขากับแล้วใครวะคุณแม่หรือว่าลูกหรือยังไงพ่อบอกไม่ใช่สามเศียรเนี่ยคือ represent เหมือนเทวดาครอบครัวเทวดาเขาจะมีเศียรที่เป็นพ่อเศียรที่เป็นแม่และเศียรที่เป็นลูกพี่ก็เลยถามต่อว่าเกิดเขามีลูกสองคนไม่สาม เศียรบวกหนึ่งหรืออะไรเขาก็ทำท่าอย่างนี้เราก็เลยไม่ถามต่อจริงๆก็คือหมายถึงแบบเหมือนครอบครัวเทวดาเป็นเฉพาะหัวคนโบราณเขาเรียกเศียรนั่นเอง
สีเทียน
จริงๆหนูว่าพอชื่อสามเศียรเนี่ยแหละค่ะถึงทำให้อาณาจักรใหญ่ขนาดนี้ ตอนนี้นะคะก็จะเป็นช่วงสุดท้ายของรายการแล้วปูเป้อยากจะให้ทั้งพี่หลุยและพี่ลอร์ดนะคะฝากละครของตัวเองด้วยค่ะ
ขอฝากเรื่องรอยรักรอยบาปนะครับแล้วก็ มีฟ้ามีตาแล้วก็โซน7นะครับทางช่อง7สีช่องเดียวนะครับ
รอติดตามเลยนะคะทุกคน
ฝากติดตามด้วยครับ
ขอฝากติดตามดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงนะครับตอนนี้เป็นช่วงท้ายเรื่องแล้วกำลังเข้มข้นเลยแล้วก็เรื่องต่อไปก็คือลักษณาวงศ์นะครับก็กำลังจะเริ่มถ่ายทำเป็นเรื่องใหม่เลยบทละครสนุกมากเลยฝากละครของดีด้าก็คือเรื่องแม่จอมขวัญนะครับแล้วก็ขวัญล่าสองเรื่องก็จะ on air
มีขวัญเอ้ยขวัญมาด้วยป่ะ
เร็วๆนี้ขวัญเอ้ยขวัญมาก็ไม่ต้องขวัญเอ้ยขวัญมาเรตติ้งสูง
มันมาอยู่แล้วนะ
มาแล้วมาแล้วอะไรติ้งต้องมาค่ะ
ครับพวกเราที่อยู่ในสามเศียรเนี่ยนะ เราก็ตั้งใจอยากจะผลิตงานออกไปให้ดีๆนะครับแล้วก็ถ้าจะดูย้อนหลังหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ดู bugaboo.tv นะฮะ
ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะปูเป้รู้สึกเป็นเกียรติมากๆดีใจมากๆนะคะที่ได้มาแบบว่าพูดคุยกับทั้งพี่หลุยและพี่ลอย
อุ้ยทำเป็นไม่สนิท
<laughs> อ่ะครั้งนี้เป็นครั้งแรกของหนูเลยที่ได้แบบสนทนากันยาวเยอะขนาดนี้
ได้มานั่งสอบถามอะไร
ใช่ค่ะ
สั่งให้พี่พวกพี่ๆพูดให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย
สั่งให้กระโดดวาร์ปตัวด้วย
สั่งให้กระโดดวาร์ปได้ด้วย
แล้วก็ได้รู้แบบเรื่องราวหลายๆอย่างที่แบบว่าตัวหนูเองอยู่มานานแล้วก็ยังไม่รู้ด้วยหวังว่าคนดูหลายๆคนเนี่ยจะได้เห็นทั้งอีกมุมนึงของพี่ลอร์ดแล้วก็อีกมุมนึงของพี่หลุยด้วยค่ะก็
เห็นมุมกันไหม
ใช่เป็นมุม
อันนี้จะเห็นหลายๆมุม
ใช่อาจจะได้เห็นหลายๆมุมแล้วก็สำหรับ EP หน้านะคะเราจะไปค้นนะคะเปิดบ้านเปิดรถหรือว่าไปดูธุรกิจกิจกรรมหรือว่า
อุ้ย เฮ้ย
คนดังคนไหนนะคะต้องรอติดตามต้องรอติดตามค่ะ
อย่ามาค้นบ้านพี่นะ
<laughs> จริงๆอยากไปค้นบ้านพี่หลุยไหมคะทุกคน
กลัว
<laughs> หมดเวลาลงแล้วสำหรับวันนี้บ๊ายบายหายตัว
สวัสดีครับ
ต้องเสกไหมต้องเสกไหมอ่ะปูเป้
กันไหมคะ เสกหายตัวอีกรอบนึง
ต้องเสก
นิวเพชร สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ Ch7HD และสำหรับ YouTube อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ